เก้าสองอีกแล้ว
มามาไอ้เบล มา มาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไปรอ ก็ได้มันเก้าสิบแล้ว
โอเคครับ
วกเข้ามาวกเข้ามาวกเข้ามา เฮ้ย มันหนีอ่ะ มันหนีอ่ะ มัน มันหนี
ได้เลยพี่
นี่แน่ เอาดิ
เออ
ไป
ตีหน้าเลย
เขาตีอยู่ไหนอะข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบน ข้างบน
บนบน
มันไม่ยอมลง
เฮ้ย
นี่แน่ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ตีไหน
เอาดิเอ้ย โลโลโล
หมดหมด
ลงไปเอาของข้างล่างก่อนได้ไหม
แป๊บนึงพี่
ของอยู่ข้างล่างอ่ะ
ลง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 
ลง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 ล่างลงล่างนี่มันตามมามันได้ใจแล้วเดี๋ยวมันก็ตาม
มันได้ใจมัน
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันใน game Home Sweet Home Survive อีกแล้วนั่นเองฮะ โดยในคลิปคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวความสามารถของตัว Survivor กันต่อฮะ หลังจากที่เราเคยรีวิวอ๊อฟไปแล้ว โดยทางด้านของตัวที่เราจะทำการรีวิวนั่นคือเจน โดยพลังชีวิตของเขามีอยู่ที่ หนึ่ง ขีด พลังกายอยู่ที่ สี่ ขีด และความชำนาญอยู่ที่ สาม ขีดฮะสำหรับเจนนั้นเขาจะสามารถวิ่งได้เกือบตลอดทั้งเกมฮะ จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าพลังกายเขาเยอะ นอกจากนั้นยังไม่พอฮะ การทำพิธีของเธอจะค่อนข้างว่องไวมากๆ เพราะว่าความชำนาญของเธอมีอยู่ด้วยกัน สาม ขีด โดยต้องแลกมาด้วยข้อเสียของเธอนั่นคือมีพลังชีวิตเพียงแค่ หนึ่ง ขีดเท่านั้น ต่อมาเรามาดูทักษะส่วนตัวของเขาฮะ โดยทักษะส่วนตัวของเขามีชื่อว่าโอกาสครั้งที่สอง ความสามารถก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่เจนถูกผีฆ่าจนตายในรอบแรกฮะ ถ้าเกิดในระยะเวลา เก้าสิบ วินาทีไม่มีใครนำดวงวิญญาณของเธอไปชุบ เธอสามารถชุบตัวเองหรือว่าเกิดขึ้นมาเองได้ แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมทีมนำดวงวิญญาณของเธอไปชุบที่จุดชุบ เธอเกิดขึ้นมาแล้วเลือดของเธอจะเต็มหลอดนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นทางด้านของเจนให้ทุกคนได้ดูฮะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผม
เฮ้ยโรงพยาบาล
อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ชั้นบนเหมือนกันพี่
ที่อยู่ตรงบันไดเลยอ่ะ
เอาเราไปเปิดข้างล่างหน่อยครับจิ เปิดเปิดเปิด เอา
เปิดกล่องละกัน
ตกใจหมดเลย เปิดประตูให้หมดก่อน จะได้ไม่ต้องเล่น ไม่ไหว เปิดหมดไปฝั่งละเหลืออีกฝั่งหนึ่งกำลังไป ผีน่าจะอยู่ข้างล่างนะ
ด่านนี้ก็จะรวมของยากๆหน่อย
ได้ กัน
มันพังข้างล่างอยู่ อุ้ย ข้างบนนี่แหละ ไม่ต้องเล
ประตู่ฮะ
น อุทอ
ได้ทูบได้ทูบเดี๋ยวหาแท่นอยู่แป๊บนึง
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
เดี๋ยวน้องเอาไปโยนมาให้ตรงกลาง
อยู่กลางอยู่บนกลาง
ของแล้วกัน
หายละหายละหายละ มันมันมันไล่ทุบประตู แต่ว่าประตูฝั่งหนูเปิดหมดละ
ไอ้แม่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 
แกทิ้งแกทิ้งไว้ตรงกลางนะทูบกับตะปูเลย
แม่แม่ แม่แม่แม่เองจะไปทำอะไรฝั่งนั้นประตูมันเปิดหมดแล้วเพื่อน
มันไล่มันไล่แป๊บนึง
เปิดกล่องก่อนนะ
มันอยู่กลางบนพี่มันไม่ยอมไล่
โอเค โอเค เปิดกล่องได้หนึ่งกล่องแล้ว ว่าแต่จุดพิธีมันอยู่ไหนวะเนี่ย
กำลังหาที่ทำพิธี
บอกรู้
มันลงไปข้างล่างละลงไปข้างล่างกลาง
บุหรี่บน มีจุด
บันไดกลางมีพี่
มันอยู่ล่างกลางเห็นปะ
เอากระจายคนละฝั่งคนละโยชน์ไว้ก่อน จะได้โซนยาก
น้องโยนโยนกระถางธูปไปแล้วพี่พี่เก้มาสวดต่อได้
โอเค
ตรงไหนวะอ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยมันอยู่บนบนกลาง
กลาง
ใช่ใช่ใช่เอาทูปมาตะกี้
โอเค
อะไรของเองเนี่ย
หลุดแล้วบอกนะ
ข้างล่างใส่ใส่
นี่ผีอยู่ผีอยู่ผีอยู่
โอ้ยยังจะแทงโดนอีกอ่ะ
โดนนั่นแหละไม่ไม่ต้องไปรอมันฝ้าย มันมันมันโดนตีกันนะ
บ้า ยี่ใครมาเข็มไปตรงไหนนะ
เอออยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผม
เข็มไม่รู้อ่ะ
เก็บปักไปแล้วก็ใช้ไปแล้วนะอันนึง
เข็มอะนะ
ใช่ไอ้ยไม่ใช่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 
ตกลงใช่หรือไม่ใช่วะ โอ้ยผีอยู่ข้างล่าง โอเคมาหน้าอุ้ยโดนหนึ่งที มุดรู มาเด้เดี๋ยวลากให้ผีอยู่ข้างบน อยู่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 มุดรูมุดรูมาเด้พี่มีซูเปอร์ฮีโร่นะครับ โดนไม่เจ็บนะครับมาดิครับ โอเคหลุดแล้วนะพี่ลงมาข้างล่างละ ผีอยู่ข้างบน ไม่รู้ไปไหนละจุดพิธีอยู่นี่
มันอยู่เก้โอ้โหย
อีกทีเดียวน้องจะตายแล้ววะเนี่ย
อันนี้มันล่าดุ
เฮ้ยมีเข็มอยู่กลางล่างมีเข็มอยู่กลางล่าง mark ไว้แล้วเห็นปะ
พี่พี่เห็นเหรอ
ของไปไหนหมดวะ
พี่มีตะปูอยู่
ตอนนี้ขาดเข็มหมดทุกทุกวัน
มีตะปูอยู่กลางล่างตะปูอยู่กลาง
เอ้ยขาดตะปู
เออเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไป
ล่างน้อง
ใส่ทู่ใส่
เอา
แป๊บนึงน้องขอหิวตัวเองขอ
ทู่ให้หมดละ
ใส่เลย
หิวขอหิวตัวเองก่อน
หายไปแล้วนะมันหายไปแล้วนะ
พี่อยู่กลางล่างได้ยินเสียง
รู้มาดิ
มาเด้มาเด้
ได้ เลย
ไม่มาอะไรจีมั้ง
สวัสดีจ้าเจ้าผีน้อย
โอเค
ไปเลยก็ได้พี่เก้ตรงนี้มีกล่อง
เดี๋ยวเราเอาตะปูไปทิ่มก่อนแล้วกัน ไกลวะ ต้องวางต้องปักบนนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้
ต้องสวดบนนะเนี่ยสวดบนนะล่างไม่สวด
ได้
พี่อยู่ล่างเด้อ
น่ามันไม่ยอมหลุด
ตามเป้าตามเป้า ปักตะปูก่อน
โอ้กดผิดเด้อ
ปักตะปูก่อนไล่จีต่อไหวไหมเนี่ย
นี่ละกัน
โอเคได้เวลาสวดส่วนเราเปิดกล่องแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยไล่กันอยู่ไหนอะ
อุ้ยโห
ไม่รู้
ไปละ
ทำไมเสียงมันใกล้จัง
ไปละอยู่กับผม อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้น
เฮ้ยต้องสวดต้องสวดพิธีบนนะพิธีล่างแม่งโซน รู้ว่าไม่งั้นก็เก้าเก้าไว้ก็ได้อะอืมแต่มันโซนง่ายมากเลยเนี่ย
ไม่งั้นต้องหา
โอ้โหผมโดนว่ะ
หาตะปูอีกอันหนึ่งพี่
อืม แตกไหมน่ะไอเสือ
มาอยู่ข้างบนแตก
เรียบร้อย โอเคอยู่กับพี่ข้างล่างพิธีล่างบุหรี่ล่าง เอ้ยมีน้ำเว้ยมาเด้มาเด้มาเด้อยู่ล่างกลางเด้อ โทรศัพท์เอาโทรศัพท์ให้เห็นออร่าป่ะเห็นออร่าป่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปสวดต่อ
มาดิมาดิ
มีใครช่วยได้ปะ
ช่วยได้นะ
เดี๋ยวน้อง
รอรอเวลาหน่อยก็ได้ครับรอเวลาหน่อยก็ได้ มันจะได้
ที่สวดตรงบันไดอยู่
เออสวดเหมือนกันสวดก่อน
หลุดพี่หลุดหลุดหลุด
ห้าสิบห้าสิบ
เก้ระวังนะมันใกล้เก้ผีอะ
อยู่เก้อยู่เก้
โอเคโอเคเดี๋ยวหลุดแล้วบอกด้วยละกันเก้ สวดอยู่ตรงบุหรี่ล่างครับตรงกลางอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หายไปหาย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 
ชุบไหมจะได้เลือดเต็มเอาปะ
สามสิบสองวิอะพี่
ได้ครับ
ชุบได้ชุบ
ได้ครับ ตรงนี้สี่สิบ อยู่พี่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  มันมันต้อง ฝึกแหละอืม
ผิดตะโต
มาดักมาดักพี่แล้ว
อ่าอ่า โอ้ย จะเดินย้อน
เนี่ยมัน มันชอบเป็นอย่างเงี้ย
เออจะเดินย้อนสอนแล้วมันโดน
มันมัน ใช่
มันดักเหรอเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เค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 
เดินย้อนติดตัวมัน
อ้าวติดติดสายสิญจน์
มันก็เห็นนะเมื่อกี้ก็จะเดินเข้ามาแสดงว่าไม่มีเกาะ มันเดินไปบันไดพี่บันไดที่ทำพิธีอะ
เออ โอเคกด อาร์ มาละ วางยันไปได้ไอ้น้องมาเปล่ามาเปล่า ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะเหมือนจะหลุดครับเหมือนจะหลุด
อยู่อยู่อยู่จิตระวัง
อ้าวใจเอ๋
โอเค ไปอยู่ทางนู้น
มัน เล่นกูเลย
โอ้ยเลือดท่วมเลยว่ะไม่มีเข็มเลยเหรอวะเนี่ย
ใจเอ๋จ้าจะเอาข้าเหรอ
เข็มบ่มีเลยจีตายแล้วนะเฟสสุดท้ายแล้วเด้อ
เลือดฉับๆขนาดนี้
สวดน้อยสวดน้อย
โอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
สวดน้อยสวดน้อย
ฟาดมันฟาด
เจ้า
บุหรี่
มัน
เหรอ
ล่างห้าสิบพี่
ต้องสวดต้องสวด
ต้องโดดแล้วล่ะอย่างนี้
โยเก้โยเก้
ตรงกลางห้าสิบกลางห้าสิบ
โยเก้
บุหรี่ล่างสามสิบพี่ เอ้ยหกสิบ
ก็เก้าไว้ก่อนนะฝ้ายยังไม่ต้องจุดนะ
เก้ฮะ
โอเคจุดไว้ก่อนไอเสือโอเค
แปดสิบแล้วแปดสิบ
อ่าตรงกลางเจ็ดสิบแปดสิบละ
เก้าเก้าพี่
โอเคไปสวยอีกจุดเลย ของน้อยอะเนี่ย
น้องกองกองไว้ตรงชั้นหนึ่งอยู่พี่
โยเก้โยเก้
แต่ว่าไม่เจอลูกประคำเลยอะ
เออไม่เห็นเหมือนกันเจอแต่ไม้กับน้ำมนต์ครับ โห damage มันจะไม่พอนะ
หาย
ตรงกลางเก้าเก้าครับ อยู่พี่อยู่พี่มาดีครับมาดีครับก็มาดีครับขึ้นลิฟต์นะครับอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ หาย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 อยู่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 ไม่หาย
อยู่กลางบนกลางบน
ใช่ใช่อะไรพี่อยู่มาเด้มาเด้มาเด้ ซุปเปอร์ฮีโร
ยี่สิบ่พี่
โอเค
บันบันไดแดง
บันไดบันไดล่าง
บอกเลยว่าไม่มีเจ็บไอ้น้องอุ้ยอัน
ประตูแดงเก้าเก้าสอง
อยู่กลางบนนะ
นี้เก้าเก้าโอเค
พี่
มีเข็มอ๋อไม่ให้ละเข็ม
เข็มเข็มให้คนที่ตายอ่ะให้จีก็ได้
ใครอีกมาเอ้ยมันกดไปแล้วแคนเซิลยังไง
อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่พี่ลากให้พี่ลากให้ พี่รอให้เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
จิจิเข็มอยู่กลางบนกลางบน
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ อุ้ยโดนเหรอ
ประตูแดงห้าสิบพี่
ได้ไงวะ เฮียแตกว่ะ
บันไดบันไดเก้าเก้า
สองทีแตกไม่ต้องเล่นเอ้ยโอ้โหทนทานแตกไปแล้วตีส่วนกันแม่งโดนเฉยเลยฮัลโหล
หกสิบพี่
มันยังตามอยู่นะอยู่ข้างบนนะ
พี่พี่แตกกี่รอบแล้ว
เสียคัตเตอร์ ยังยังยังไม่ตายครับแต่รอบนี้กำลังจะแตก
อุ้ย มันแตก
โอ้แม่งลงรูไม่ได้ด้วย ซูเปอร์ฮีโร่แม่ง cooldown อยู่ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเล่นได้เล่นได้ อุดรูก่อนแล้วกันนะ
เก้าเก้าสองอีกแล้ว
มามาไอ้เบลมามาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไปรอ ก็ได้นะพี่เก้าสิบแล้ว
โอเคครับ
มา cooldown กำลังจะเสร็จแล้วลงได้แล้ว
รอละรอตรงบันได
พี พี อาร์พีอาร์
มีเข็มอยู่นะเอาเลยเอาเลยเอาเลยจิ
จุดเลยจุดเลยจุดเลยได้เลยได้เลยมันมันหลงแล้วมันหลงแล้วมันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนนะ
เลย
สวย ขออีกทีจะดีเลือด โอ้ยมันมีดาวน้ำมนต์กับไอ้ไม้เนี่ยจะไหวเหรอวะ
เรากำลังเปิดเพิ่มอยู่พี่ไม่รู้จะได้ลูกประคำเปล่า น้ำมนต์
มาเซมาเซ พวกขาช่วยเจนด้วย
พี่สู้ไปเลย
เฮ้ย
เออ
ไอ้นี่
อะไร สายสิญจน์
สายสิญจน์สายสิญจน์
ไม่เจอไม่เจอลูกประคำเลยตอนนี้
โอเคโอเค ไม่เป็นไร ผีมาเด้ผี หายไปไหนของมันวะมันหนีเปล่าวะ
ใช้เรียวตีได้สามที
เออสายสิญจน์นะผูกตรงบันได
หาไม่เจออะเลย
เดียวหนึ่ง
ผีหายว่ะผีหายว่ะ
ตามล่าหาผีเว้ย
ได้อยู่นะ
ผีก๊อตว่ะผีก๊อตว่ะ
ตามล่าหาผี
ไปต้องไป
เฮ้ยเอามาดิ
เว้ย
ด้วยกันว่ะ
เฮ้ย
ไปไปลายไหนอะ
ไปไปเดินตามอ่ะใครไปใครนำไปเลยเฮ้ยนี่เราอยู่สามคนเนี่ยอีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย
เออไปดิ
หาของให้อยู่ไงพี่
ระวังเด้อ
มาเลยมาเลย
เฮ้ยเหมือนล่าท้าผีเลยว่ะเฮ้ย
เออ
ระวังตัวด้วยนะทุกคน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เฮ้ยเปิดของเปิดของเปิดของมันไม่บังแล้วเปิดของเล่นก่อน
ผีจ่าอยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเรา
ไอ้อยู่อยู่อยู่ชั้นบน
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
โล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 
เราไม่เอาหาของไว้หรอเลยแบบว่าหนี
อาเซ
หนีลงชั้นล่างนะหนีลงชั้นล่างนะ
ยังอยู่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 
ลงชั้นล่างมาโดนหวดอะบอกเลย
นี่นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
เออเออมาดิมาดิ ไล่ไล่มาไล่มา
เฮ้ยประคำ
ไล่มาไล่มา
มา มามาแล้ว
ไม่ต้องเล่นตีไม่โดนว่ะ
อันมัน
มันโลภว่ะ
ไอ้ผี
โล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  วกเข้ามาวกเข้ามาวกเข้ามา เอ้ยมันหนีอ่ะมันหนีอ่ะมันมันหนี
ได้เลยพี่
นี่แน่เอาดิ
เออ
ไป
เขาตีอยู่ไหนอะข้างบนเหรอ
ตีหน้าเลยดิ
ข้างบนข้างบนข้างบน
บนบน
มันไม่ยอมลง นี่แน่เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ไหน
เอาดิเอ้ยโลโลโล
หมดหมด
ลงไปเอาของข้างล่างก่อนได้ไหม
แป๊บนึงพี่
ของอยู่ข้างล่างอ่ะ
ลงลงลง
ลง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 ล่างลงล่างนี่มันตามมามันได้ใจแล้วอย่ามันก็ตาม
มันได้ใจมันได้ใจ
เอาของแป๊บนึง
มันได้ใจแล้วผิดได้ใจ
มีเข็มปะ
มันได้ใจแล้ว
เข็มอยู่ไหนวะที่ว่ามี แล้วไม่จะประคำจริงเหรอวะเนี่ย
ผูกสายสิญจน์ไว้ทุกจุดแล้วบอกเลย
แม่งมีแต่ไม้กับน้ำมนต์ไอ้บ้าเอ้ย
ได้ใจผีได้ใจแล้ว
ผีได้ใจก็มาวะ
มาดิ
หายวะหายวะ
ทีเดียวแตกเว้ยทีเดียวแตกเว้ย
เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยววะ เฮ้ยของดี
สายสิญจน์
ไปได้เวลาล่า
ไปเร็วเร็วเร็วไป
ไปไฟเอาของไป
นู่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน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 
เฮ้ยมันลากเราออก
ตีมัน
เด้เด้
ตีมันตีมันตันตีมันตันตีมันตันเฮ้ยโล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 
เฮ้ยกรอบกรอบกรอบ
มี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 
ตาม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 ไปตาม
ลาดาพี่
ตามกัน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 เร็ว
ลาดาพี่
เร็วเร็ว
เน่เน่
อย่าเพิ่ง เยอะอย่าเพิ่งเยอะ
คนคนมีไม้ไม้ไหวต้องตีก่อนอะไม้ไหวต้องตีก่อน
พี่น้องเจอยามีใครเอาไหม
อยู่ไหน เอาจะแตกกันเนี่ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หาไม่เจอดิ
พักแล้ว
อ่ะลงลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างไปเอายาก่อน
เฮ้ยมันอยู่กลางกลางบนกลางบน
ไปไปปากกาบอล ตีดิตีตีเฮ้ยโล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 
โอ้ยรอโล่ดีกว่า
ไปดิไปดิล่าไปดิ
ทีเดียวจะแตกแล้ว
นี่จะแตกเหมือนกันทีเดียวเหมือนกัน
พี่พี่อยู่ตรงนี้
ข้างบนข้างล่าง
เฮ้ยอย่าหนีดิเองชั้นสองพี่
บนหรือล่าง โอเคโอเค
ว่าอยู่ล่าง
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างบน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 เขาบอกว่าข้างบน
มันกำลังจะหนี ลงข้างล่างพี่
เอาไปไปดักล่างกลางมา ตอนมัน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 
ทีเดียวทีเดียวมีเข็มไหม
พี่มันไม่ยอมลงอ่ะ
เข็บอยู่ข้างล่างเก้
มันฟาดน้องมันฟาดน้องเอามันฟาดน้องเอาเลย
มามาไว้ดิมาไว้ดิมาไว้ดิ
พี่มันกดกดอา
มาหน่อย
วางหน่อยมองไม่เห็น
อยู่ชั้นสองเอ้าหายไปไหนแล้ววะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
มันใกล้ตายแล้วนะน่ะ
เก้มาเอาไม้ไม้ไหวไปตีนะ
ได้แล้วได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวผูกสายสิญจน์ก่อนนะ
มันอยู่ไหนดีกว่าประเด็นอะหาไม่เจอเนี่ย
มันไล่น้องอยู่มัน specter หาน้องชั้นสอง
เดินล่างมาชั้นล่างได้ปะล่ะเจอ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 
โอ้ไงไงอยู่ล่างอยู่ล่าง
ไม่มีใครมีไม้เรียวเลย
พี่มันหายว่ะ
จะแตกเหมือนกันโอ้โหแตก
สูงไหม
วันนี้ไงลูกประคำ
ก็ของพี่อะตกไปเมื่อกี้ไง
เวน
ชิบหายละ
ชุบเลยใกล้ๆอะชุบใกล้ๆเลย
มีใครได้เอาเข็มหิวตัวเองยังหิวตัวเองหิวตัวเองยังตะกี้
แล้วกูเจ็บอีกแล้ว เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมหลังคุมหลัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีตีตีตันตีตัน
โอ้ยพี่โดน
เอ้ย อะไรวะคุณเติมเลือดไปแล้วไม่ใช่เหรอคุณเก้
เติมเติม
ม
แป๊บแป๊บพี่
ไม่ดี
าเกิดแล้ว
น้องหิวตัวเองก่อน
มามึงฆ่าน้องกูเหรอ มานี่มานี่น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
มา
ฆ่าน้องกูเหรอฆ่าน้องกูเหรออยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
แป๊บนึงเก้
ต้องตีมันให้ตันน่ะจะได้ตีผีได้
ลากมันมา นี่ไงตันยังล่ะ เล่นมันเล่นมันเออมาเด้
เออ
หนีนะใช่ไหมหนีนะใช่ไหม
โอ้เสียดาย แต่ว่าเก้ไม่ได้ตายเก้แบบเอายาไปชุบได้ ถือว่าไม่ตาย
ถือไม่ตายนะ
เออถือว่าไม่ตาย
เป็นอยู่ยัง
ลูกประคำที่พี่เบิร์ดทำตกไว้ช่างมีประโยชน์
ถือว่าไม่ตาย
อยู่แบบ
ยิ่งนัก
โอ้โหสามที
วิญญาณ
ลูกประคำที่พี่เบิร์ดทิ้งไว้
ทิ้งทิ้งว่าตายเนี่ยนะ
<laughs> ดีนะเมื่อกี้ไปเจอเข็มพอดีหิวตัวเองได้
ผีมันหนีอ่ะ
จะอัพเลเวลแล้ว
มันรู้ว่า ผีมันแบบสู้ไม่ได้หนีก่อนละกัน